ขายถูกที่สุดในตลาดตอนนี้กับ Honda Civic FC 1.8e ปี 2018 ทำไมต้องเป็นคันนี้ เพราะราคาถูกที่สุดในตลาด ราคาป้ายแดงอยู่ที่ 874,000 บาท ทาง MC Used Car ขายเพียงแค่ 569,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถือว่าราคาเกินคุ้มมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ Honda Civic นะคะ เป็นรถยอดนิยม ไม่ว่าจะเป็นคนเจนไหนนะคะ ก็ถูกใจแน่นอนค่ะ ผ่อนเพียง 11,000 บาท สูงสุดถึง 84 งวด สำหรับลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนที่ดีตลอด 1 ปีนะคะ รับฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ และสำหรับพนักงานบริษัทเจ้าของกิจการ พ่อค้าแม่ค้า ที่มีรายได้ 20,000 บาทขึ้นไปนะคะ สามารถออกรถคนเดียวได้ไม่ต้องใช้คนค้ำเลยค่ะ และพิเศษกับโปรโมชั่นเดือนนี้ออกรถแถมทองสูงสุดถึง 1 บาท และยังมีของรางวัลให้ลูกค้าเลือกอีกมากมาย รีบๆกันหน่อยนะคะ ก่อนสิ้นเดือนนี้เท่านั้นค่ะ